สวัสดีครับพบกับผมใหม่พันละวันนะครับ อี พี นี้จะมา แจ้งเตือนเรื่อง SMS นะครับของมิจฉาชีพ อา อาจจะฟังว่าเออเขารู้กันหมดแล้วล่ะ SMS มิจฉามิจฉาชีพนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่ SMS ที่ผมได้รับมันเป็น SMS รูปแบบใหม่นะครับ ของ มิจฉาชีพโดยเข้ามาในรูปแบบของธนาคาร Kbank นะครับคืองี้ปกติอ่ะไออะไรนะ SMS ของมิจฉาชีพอ่ะ มันส่งมามันก็จะเป็นเบอร์โทร ขึ้นปกติเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์นู่นนี่นั่นนะครับก็จะไม่ไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่เราจะรู้กันหมดแล้ว แต่ครั้งนี้ รูปแบบใหม่ครับคือ มันสามารถเอา SMS เข้ามาใน อ่าเขาเรียกเหมือนเข้ามาในเบอร์ของ Kbank อะครับ เข้าใจความหมายผมเนี่ยผมจะขึ้นรูปให้ดูก็คือ อ่า ถ้าใครใช้แบบผมก็คือ อ่าเขาเรียกอะไรสมัคร SMS นะครับมีเงินเข้าเงินออกก็จะมีข้อความเข้าตลอดนะครับไม่ใช่แบบ ไลน์ นะอันนี้เป็น SMS นะครับ ทีเนี้ยผู้มิจฉาชีพก็จะส่งมาส่งมาในคือมันจะเข้ามาใน Kbank เลย นะครับ มันเก่งมากนะครับทีนี้ คนที่ คือผมอยากจะมาแชร์สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับแบบผมเนี่ย ทีแรกผมก็ตกใจยอมรับเลยว่าตกใจเพราะว่า มันขึ้นใน Kbank ในข้อในในในรายชื่อของ Kbank ซึ่งรายชื่อ Kbank เนี่ยมันตั้งอัตโนมัติอยู่แล้วมันมันมันชื่อมันมาอัตโนมัติอยู่แล้วเราไม่ได้ตั้งนะครับ เราก็อ้าว ธนาคารส่งมาเองหรือเปล่าโดยข้อความที่ส่งมามาก็คือ มีผู้เข้าระบบธนาคารของคุณ จากอุปกรณ์อื่น หากไม่ได้ดำเนินการด้วยตนเองโปรดติดต่อทันทีแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆลิงก์เป็นชื่อแล้วก็มีคำว่า ไลน์ แล้วก็ dot อะไรเนี่ยแหละเป็นลิงก์นะครับให้เรากด ด้วยความที่ผมยังใช้ iOS นะครับพอกดลิงก์แต่ผมไม่รู้ว่า Android เนี่ยพอกดแล้วมันจะไปหน้าไหนนะครับแต่ผมใช้ iOS นะครับ พอกดแล้วปุ๊บมันจะไปขึ้นหน้า Google แล้วมันจะหมุนมันจะยัง เขาเรียกอะไรนะ เข้าไม่ได้นะครับมันมันมันไม่สำเร็จมันจะไปเข้าอยู่ได้ได้แค่หน้า Google นะครับ ทีนี้ด้วยความที่เราเราไม่เคยเจอนะครับสำหรับ ข้อความแบบนี้ เราคิดว่าเป็นข้อความของธนาคารแจ้งเตือนมาที่เราเพราะมันเป็น SMS ในในหน้าของ Kbank นะครับ ผมก็ทั้ง แชทนะครับกับ Kbank เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ คุยกับ Kbank ตัวจริงนะครับผมว่าหลายคนรวมทั้งผมที่เพิ่งจะรู้นะครับและหลายคนที่ยังไม่รู้ เดี๋ยวผมแนะนำขั้นตอนการคุยกับ Kbank ตัวจริงนะครับ ผมก็คุยกับ Kbank ด้วยนะครับแชทคุยกับ Kbank และโทรด้วย ผมทำสองอย่างรวมกันเลยพร้อมกันเลยโทรก็เปิดโฟนทีนี้ ทางแชทเนี่ย ตอบกลับก่อน ผมก็ส่งไปส่งแคปไปให้ดูว่า มีคนมีข้อความแจ้งมาว่ามีผู้จะเข้าระบบของผมนะครับ ผมก็ แจ้งเขาไป เขาบอกว่าเป็นข้อความของมิจฉาชีพ ผมก็คิดว่าทางแบงก์อ่ะเข้าใจผิด ผมก็เลยแคปหน้าหน้าเนี้ยนะครับ หน้าข้อความเนี่ยที่ว่าเป็นหน้าเดียวกับของ Kbank เนี่ย ไปให้เขาดูเขาก็บอกว่ามันอ่าเป็นอ่ามิจฉาชีพนะครับ ผมก็ยังงงๆอยู่ แต่ ขณะเดียวกันก็คือ call center รับสายผมติดต่อได้พอดีในระหว่างรอสายนะอ่ามี call center รับได้พอดีเสร็จปุ๊บเขาบอกว่า เป็นของมิจฉาชีพนะครับอ่ามีการ อ่าเขาเรียกอะไรนะปลอมชื่อของ Kbank ผมก็ไม่รู้ว่า อ่าเขาสามารถทำได้ไง ซึ่งเข้ามาในชื่อของ Kbank นะครับ ตอนนี้มีคนโดนกันเยอะมากนะครับ อ่าเขาก็บอกว่า อ่า อย่าไปคลิกลิงก์นั้นนะครับ ถึงคลิกแล้ว ก็ ไม่ต้องไปแอดเพื่อนนะครับ คืออย่างนี้เจ้าหน้าที่อันนี้ผม อธิบายเลยก็ได้ว่า ถ้าใครได้รับ SMS นี้ นะครับ ขั้นแรกคือไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปกดลิงก์นะครับ ส่วนใครที่กดลิงก์แล้วสามารถแอดเป็นเพื่อนหรือ อ่าโหลดแอปก็ให้ถอนแอปทิ้งนะครับ ไอโหลดแอป หนึ่งอีกหนึ่งอย่างนะ แล้วก็ที่โหลดอะไรเขาเรียกนะเพิ่มเพื่อน จะเป็น อ่ากสิกรตัวปลอม เขาจะถามชื่อเบอร์โทรข้อมูลทุกอย่างของเรานะครับ แต่ เขาจะไม่สามารถทำอะไร เกี่ยวกับแอปธนาคารเราได้ แต่เขาจะมีข้อมูลไง เขาอาจจะโทรมาอีกรอบหรืออะไรเงี้ยว่าคุณชื่อนี้เขาจะรู้ชื่อคุณแล้ว แต่ผมอยากจะบอกว่าธนาคารให้ความ มั่นใจนะครับ ในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ บางคนก็รู้แล้วล่ะ แต่ผมก็อยากจะอธิบาย แจ้งให้ทีหนึ่ง เพราะผมกังวลมากนะครับ ในตอนแรกผมยอมรับว่าผมกังวลมากๆ ก็คือง่ายๆคือ หนึ่ง อ่าเขาเรียกนะหนึ่ง user ก็คือหนึ่ง หนึ่งอ่าเขาเรียกนะธนาคารชื่อเราเนี่ย อย่าง Kbank เนี่ยบัญชีเราเนี่ย ต่อให้ผูกกัน สองสาม บัญชีนะ แต่ว่าใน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 เบอร์โทรเดียวกันเนี่ย จะใช้ได้แค่หนึ่งเบอร์ เท่านั้น ก็คือหนึ่งเครื่องเท่ากันนั้น จะไม่สามารถไป ล็อกอินผ่านโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรแล็ปท็อปไม่ได้ทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่ง ล็อกอินผ่านโทรศัพท์อีกเครื่องก็ตามไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าจะจะมีรหัส โอ ที พี อีกหนึ่งขั้นเลยที่สำคัญนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นยังไงก็เข้าไม่ได้นะครับ ก็คือมั่นใจได้เลยนะครับ ตอนแรกผมกังวลมากๆเลยนะครับ ก็ อยากอ่าเขาเรียกนะ อยากเป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเจอนะครับ แบบผมอยากบอกเลยว่าผมตอนแรกผมกังวลมาก กังวลแบบ กังวลเลยอะผมถึงขั้นต้องถอนเงิน มันก็ไม่ได้เยอะหรอกครับ แต่ว่ามันก็เป็นเงินเก็บ เพราะผมก็ใช้หลายบัญชีนะครับ ก็ จัดการย้ายตอนแรกก่อนโทรอ่ะผมจับย้ายไปอีกอีกแบงค์เลยไปย้ายไปแบงค์ม่วงเลยย้ายด่วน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 เลย เพราะว่าผมก็มาคิดว่า กว่าจะติดต่อพนักงานได้กว่าจะอะไรได้ ผมก็กลัวว่ามันจะดูดเงินไปหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่สามารถดูดเงินได้นะครับสำหรับแอปธนาคารนะครับ ที่สำคัญเลยคืออย่ากดลิงก์นะครับ อย่าแอดเพื่อน อย่าให้ข้อมูลนะครับ ข้อมูลส่วนตัวห้ามให้เด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งแอปโดยที่ไม่ใช่แอป อ่าถ้า iOS นี่คือถ้าไม่ใช่แอป อ่า App Store ก็โหลดไม่ได้นะครับ ห้ามโหลดนะครับ มันจะเป็นแอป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 ที่ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ พวกนี้ ส่วนอ่า Play Store ก็หรือของ Android ก็ ระวังนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ใช้ Android บางบางท่านกดแล้วเป็นยังไง ถ้าท่านใดกดแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ แชร์ประสบการณ์นะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แบบแบบบอกเพื่อนๆนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ พวกมิจฉาชีพจะได้ ทำอะไรกับเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ ผมก็มาแนะนำสั้นๆนะครับ ในสิ่งที่ผมเจอกับ SMS หลอกลวงต้มตุ๋น โหเล่นผมแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอยู่ไม่สุขเลยทำงานอยู่ไม่สุขเลย โทรศัพท์เครื่องเดียว ทั้งโทรเปิดโฟนนะรอเขารับสายทั้งพิมพ์เข้าแชทนะครับ ก็ การที่เราจะเจออ่ะเนี่ยผมลืมอันนี้แชทตัวจริงของธนาคาร Kbank นะครับ ง่ายๆเลยไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับ ผมว่าไวไวกว่าโทรไวเลยแหละนะครับ ก็คือ หนึ่ง เข้าแอปธนาคาร Kbank ครับ พอเราเข้าแอปธนาคาร Kbank แล้วมองขวามือด้านล่างนะครับ จะมีจุดสามจุด แล้วก็คำว่าอื่นๆนะครับ ตรงจุดสามจุดแล้วข้างล่างเขียนว่าอื่นๆ คลิกเข้าไปตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเลื่อนไปตรงที่รองสุดท้ายจะเขียนว่าติดต่อธนาคารอ่าเราก็คลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้าไปก็จะมีแชทไลน์อีเมล แล้วก็อะไรนะโทรแบบใช้อินเทอร์เน็ตแบบภาษาอังกฤษแล้วก็แบบภาษาไทยนะครับ ให้คลิกที่ไลน์ได้เลยนะครับแชทไลน์เสร็จปุ๊บ เราก็เลือกเลยว่าเราจะแจ้งปัญหาอะไรนะครับแจ้งปัญหาบัตรเครดิตอะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็คุยเลยแป๊บเดียวครับ มีพนักงานตอบไวมากนะครับ เรื่องด่วนเรื่องอะไรก็ตามเข้าแชทนี้นะครับ เข้าทางแอปเลย ปลอดภัยตัวจริง Kbank ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไงก็ถ้า ข้อมูลที่ผมรับมานี้เป็นประโยชน์นะครับ ให้พวกมิจฉาชีพทำอะไรไม่ได้นะครับ เป็นผลร้ายต่อพวกมิจฉาชีพ ก็ ฝากกดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับ และที่สำคัญคือกดแชร์นะครับ ให้ข้อมูลเนี้ย ต่อๆกันไปว่า ข้อความ SMS เนี้ย ไม่ใช่ของธนาคาร นะครับ เพราะว่า ไม่สามารถล็อกอินจากเครื่องอื่นได้ นะครับ มันไม่เหมือน ไลน์ ที่ว่ามันจะขึ้นว่าอ่าอะไรนะ มีการล็อกอินจากเครื่องอื่น มันไม่ใช่ ไลน์ แต่มันคือแอปธนาคาร มันเจาะจงเลยได้ว่า หนึ่ง เครื่อง หนึ่งแอป หนึ่งเบอร์เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถทำได้นะครับ ฝากแชร์แชร์นะครับ แชร์กันไปเพื่อที่จะ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแต่ ที่ธนาคารคุยกับผมอะที่ผมคุยกันอะเขาบอกเยอะมากนะครับ เขาก็จะขอข้อมูลถ้าใครโดนก็โทรไปด้วยก็ได้ หรือจะโทรไปไลน์ไปแจ้งอ่าไลน์ไปแจ้งก็ได้นะครับ เขาจะได้เขาจะขอข้อมูลก็คือก็มีแค่ชื่อนะครับ ว่าเรา โดนที่อ่าเมื่อไหร่อะไรแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีไม่ได้มีผลเสียอะไร เขาจะรวบรวมเฉยๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ รวบรวมถึงเราจะยังไม่เสียหายแต่เราก็แจ้งเขาได้นะครับ โอเค ยังไงก็ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ เรื่องอ่าเตือนภัยหรือ เกี่ยวกับพวกมิจฉาชีพนะครับ ผมก็จะ ทำดูนะครับ จะทำปะปนกันไปกับการเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้เที่ยวเลยกำลังเตรียมรีวิวเกี่ยวกับอะไรคะนะ อุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ ไม่ได้รีวิวเลยช่วงนี้นะครับ งานเยอะมากนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แชร์แชร์กันไปนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากด้วยครับ